สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก ท่านดรพระมหา สิริวัฒนานะครับ ท่านเป็นผู้รับอนุญาตวิทยาลัยอาชีวสิริวัฒนาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัด โรงละครด้วยนะครับ วิทยาลัยแห่งนี้เป็นวิทยาลัยการกุศลครับเด็ก เอ่อเรียนฟรี แล้วก็อยู่ฟรีกินฟรีเปิด สองสาขาเนาะถ้าปวชสามสาขามี ค้าปลีกแล้วก็มีในเรื่องของช่างยนต์แล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจปวสก็จะมีเรื่องคอมพิวเตอร์กับกับยานยนต์นะครับ วันนี้ท่านมาเยี่ยมวิทยาลัยของเราแต่ท่านไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆนะครับ ท่านก็จะมา หาความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีร่วมกับวิทยาลัย เพราะวิทยาลัยของท่านเนี่ยก็เปิดมาไม่กี่ปีแต่ก็ มีจุดประสงค์ที่ดีนะครับที่จะช่วย เหลือเด็กยากไร้แล้วก็มีผู้จัดการทางด้านครูหนึ่งและคณะก็มาเยี่ยมวิทยาลัยของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับมาฟังความคิดเห็นของท่านว่าท่านมาเยี่ยมแล้วท่านจะ มี ในเรื่องของความร่วมมืออะไรกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีบ้าง ติดตามผมมาครับ
ก็ขอเจริญพร ในวันนี้อาตมาภาพดรพระมหาสิริวัฒนาสิริวัชรวรกุล เป็นผู้รับอนุญาตแล้วก็ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์แล้วก็เป็นผู้อ่าเป็น เจ้าวาดวัดดงละคร ในวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยม ในส่วนของวิทยาลัย ชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ซึ่งว่าจริงๆทางท่านอาจารย์ดรมนูญเนี่ยท่านเมตตาไปที่วัดก่อนแล้วในช่วงแรกๆที่พอที่ได้ทราบว่าอาตมาภาพทำเกี่ยวกับโรงเรียนเพื่อช่วยเด็ก ยากจนแล้วก็ช่วยผู้ด้อยโอกาสท่านก็ไป พูดคุยแล้วก็แนะนำว่าถ้าหากขาดเหลืออะไรที่ท่านพอจะช่วยได้ก็ให้มา บอกกันได้นะฮะท่านก็ภาวนาไว้อย่างนั้นในวันนี้ก็เลยได้เดินทางมาพูดคุยกับท่านเพราะว่าเรากำลังจะเปิดสาขาช่างยนต์ในระดับปวส ก็เลยมาขอองค์ความรู้จากท่านแล้วก็ท่านก็ มีแนวทางในการที่พูดคุยแล้วก็จะได้ทำ เอ็ม โอ ยู ในการพัฒนาเยาวชนเพื่อช่วยสังคมต่อไปยังไงก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่าน อาจารย์ดรมนูญที่ท่านเมตตาแล้วก็ ได้คอยช่วยเหลือดูแลกันไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่มีสถานที่เรียนหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราเวลาเราจะไปเรียนแล้วเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายพอไหมในส่วนของวัดดงละครของเราแล้วก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์เนี่ยก็ยังเปิดรับนะนักเรียนนักศึกษาที่จบระดับ มัธยมศึกษาปีที่สามนะเข้ามาเรียนต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือปวชเราจะมีทั้งหมดเนี่ยสามสาขา หนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์สองสาขาช่างยนต์สามสาขา ธุรกิจค้าปลีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครนายก ก็สามารถมาอยู่ที่หอที่วิทยาลัยได้ไม่เสียค่าหอแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าในส่วนของการกินอยู่เนี่ยฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายขอให้ท่านอยากจะเป็นคนดีแล้วก็มีงานทำในส่วนสาขาปวสที่เราเปิดตอนนี้เนี่ยที่เราเปิดได้ก็เป็นสาขา คอมพิวเตอร์ธุรกิจอยู่ แล้วก็กำลังที่จะขยายสาขาในสาขาช่างยนต์ในปีนี้ ก็ถ้าท่านใดมีความ ต้องการที่จะเรียนก็เรียนเชิญเจริญพรไปที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์หรือว่าไปในเพจของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์ก็ได้ ก็ขอเจริญพรยังไงยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ขอเจริญพร
ครับเห็นไหมครับว่าที่ที่ ผู้รับอนุญาต ซึ่งเป็นด็อกเตอร์ พระมหาสิริวัฒนาเนี่ยนะครับ ท่านเป็นพระนะครับนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ทางด้านเทคโนโลยีก็ต้องพึ่งวิทยาลัยของเรานะครับเราจะไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของท่านดีมากนะครับช่วยเหลือเด็กยากไร้เนี่ยวิทยาลัยเห็นความสำคัญแล้วก็เราได้มอบสื่อการสอนนะครับ ให้กับท่านด้วยทั้งสื่อทางด้านภาษาแล้วก็เทคโนโลยีซึ่งซึ่งท่านยังขาดอีกเยอะแล้วก็ จะมีคนบริจาคเรื่องสื่อการสอนเราก็จะแนะนำว่าสื่อการสอนที่ท่านควรจะใช้ในระดับ ปวสช่างยนต์เนี่ยควรจะมีอะไรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าไปซื้อสื่อธรรมดาจะต้องเป็นซื้อสื่อที่ สอนแล้วตลาดต้องการเนาะหลายเรื่องเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ท่านในเรื่องของการ สอนเทคโนโลยีของรถไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องจักรกลการเกษตรที่ใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง ที่วิทยาลัยของเราจะต้องแนะนำแล้วก็เป็นเราก็จะเซ็น เอ็ม โอ ยู กันในเรื่องของวิทยาลัยพี่วิทยาลัยน้อง นะครับเพราะฉะนั้นวิทยาลัย ของเรานะครับเราเห็นความสำคัญเรื่องนี้มาก วิทยาลัยไหนที่เป็นทำในเรื่องของการกุศล ในเรื่องของสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยเราจะทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อไปนะครับว่าว่าการพัฒนาระหว่างสองวิทยาลัยนี้ก็จะพัฒนา ในสิ่งที่ทันสมัยให้กับเด็กและเยาวชนของเราซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไปขอบพระคุณครับ